สวัสดีค่ะ วันนี้ต้นว่านจะมาแชร์วิธีการให้กวางเนี่ยมันลากเลื่อนให้เรานะคะ หรือว่าลากกล่องเก็บของที่เพิ่มขึ้นมาให้เรานะคะ ในเกม The Wild 8 นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสร้างอาหารกวางขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะคราฟเหยื่อล่อกวางนะคะ หน้าตาแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ต้องโต๊ะคราฟเลเวล 5 ก่อนไหมนะคะ แต่ว่าเราก็มาคราฟตอนเลเวล 5 ก็คราฟเลื่อนขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เรามีอาหารกวางและเราก็เอามาใช้คราฟเหยื่อล่อกวางต่อนะคะ จะเป็นหน้าตาไม้ๆแบบนี้ พอวางลงไปเนี่ยเราก็รออยู่สักพักค่ะ จนกว่ากวางเนี่ยมันจะเข้ามา ซึ่งอันนี้เราสามารถไปวางใกล้ๆกับกวางที่มันเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราต้องไม่ยืนใกล้กับที่วางที่ล่อเหยื่อเกินไปนะคะ ไม่งั้นกวางมันจะหนีแบบนี้ค่ะ พอเราเว้นระยะสักพักหนึ่งก็รอจนเหยื่อมันกินเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปกดสัญลักษณ์รอยเท้าอย่างนี้ได้เลย แล้วเราจะสามารถตั้งชื่อ แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าจะ Friendly Fire ไหม จะทำให้มันสามารถรับ damage จากเราได้ไหม เปิดปิดได้ ถ้าพอใจแล้วก็โอเคได้เลย เสร็จแล้วก็เดินไปใกล้ๆมันนะคะ แล้วเราก็หยิบไอเทมเลื่อนเนี่ยมาลากใส่มันได้เลยแบบนี้ แล้วกวางเนี่ยมันก็จะเดินตามเราไปทุกที่เลยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถใช้กล่องเก็บของข้างหลังมันได้ตลอดเวลาเลย จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะ ที่จะสามารถเอาเลื่อนเนี่ยไปแปะกับกวาง นั่นก็คือหลังจากเราตั้งชื่อทำอะไรกับมันเสร็จแล้วเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆมัน มันจะขึ้นตัว T แบบนี้นะคะ ให้กด เราเลือกไอเทมเลื่อนนะคะ แล้วเราก็ไปกดตัว T ใกล้ๆมัน เลื่อนมันก็จะติดอยู่กับกวางแบบนี้ได้เหมือนกันเลย แล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ ก็คือตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย เลื่อนกับกวางเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็คือไปลองตายมาแล้วนะคะ ผลก็คือเลื่อนเนี่ยจะกลายเป็นแค่กล่องเก็บของที่ถูกทิ้งไว้ที่เดิมไม่สามารถขยับได้แล้ว เราต้องกลับมาเอาของเองนะคะ ส่วนกวางเนี่ยก็จะสติแตกมากินเนื้อเราแบบนี้นะคะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำเพิ่มถ้าเกิดมีเทคนิคอะไรที่อยากจะแบ่งปันนะคะ สามารถกด subscribe ติดตามกันไว้ได้เพื่อมารอดูคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ๊ย มา2ตัวแล้วโอเค โอเค โอเค อะ อิหยังวะ เฮ้ย ตัดไม้แม่ง